ดีขึ้นแล้วนะลูกเออมามา มาลูกมากินข้าวลูก อ่า อ่ากินข้าวนะคะ อ่าลูก กินข้าวอันนี้ของพี่น้ำตาลโยงมา โยงมาหาแม่มาลูกมา โยง อ่ะดาว นี่ของดาวอ่ะของสามสี ของโย่งครับ อ่ะนี่ของโย่งครับ นี่ของพี่โย่งน้องโย่งกินข้าวนะลูก ดีขึ้นไหมครับเออดีขึ้นกินขึ้นกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวมีมีขนม อ่ะพี่ดาวไม่นอนกินเออนอนกินดูซิพวกเราเนี่ยมีความสุขไหม นอนกินลูกนอนกิน พี่ดาวอ่ะนี่ของพี่ดาว นี่ของพี่ดาวนี่ของน้องโย่ง อืมกินซะลูกกินซะ พี่วัว พี่วัวคะ พี่วัวนี่ของพี่วัว อ่ะโย่งอ่ะ โย่งกินข้าวลูก นี่ให้โย่งอ่ะกินซะลูก ให้โย่งกิน กินซะลูก แม่ให้กินเออกินซะลูกกินซะ กินซะลูกกินข้าวกินข้าวลูก กินข้าวลูกนี่ของโย่งอ่ะ กินกินกิน กินซะลูก กินข้าวกินข้าวลูกอ่ะกินข้าวลูก ไอ้แดงกินข้าวลูกอ่ะ พี่วัวกินข้าวแล้ว ข้าวลูก กินข้าวลูก กินข้าวกินข้าว น้ำตาล ตาลกินข้าวเนี่ยอ่ะมาให้อ่ะคนละอัน พี่ ไม่แดงอ่ะ ไม่แดงไม่ให้อ่ะ กินซะลูกกินซะ อ่ะสามสีไม่ให้ลูกอ่ะ กินซะลูก ดาวเปล่า อ่ะไม่ให้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ให้พี่วัว อันนี้ของตัวเล็กอ่ะ เอาป่ะ ไม่ให้อันนี้กินซะลูกกินซะ กินซะลูก กินได้ให้กินไปลูก กินซะลูก นมอัดเม็ดมาหาแม่มา วันนั้นโย่งไม่ได้กินอ่ะเนี่ยนมอัดเม็ดเอาป่ะเอาป่ะ อ่ะแม่ให้ อ่ะอุ้ย อันนี้ให้สามสี อันนี้ให้โย่ง อ่ะให้พี่น้ำตาล อ่ะให้แม่แดงให้แม่ให้ให้แม่แดง อ่ะตัวเล็กอ่ะ ให้ตัวเล็ก พี่วัวเปล่า พี่วัวเปล่า อ่ะอันนี้ให้ดาว อ่ะ อันนี้ให้พี่วัว พี่วัวคะ อ่ะ อันนี้ให้โย่ง นมอัดเม็ดอร่อยลูก อ่ะอ่ะใครอีกใครเอาอีกโย่งอ่ะ โย่งอ่ะ อร่อยลูกอร่อย อร่อยอร่อย อ่ะใครเอาอีก แม่แดง ตัวเล็ก พี่วัว อ่ะ อ่ะดาว อ่ะ น้ำตาลน้ำตาลครับ น้ำตาลครับอ่ะนมอัดเม็ดลูก อ่ะ สามสี อ่ะน้ำตาล พี่วัว ให้พี่วัวก่อนพี่วัวยังไม่ได้กินเลยอ่ะ เนี่ยใครกินหกเนี่ย อืม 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 กินลูก อืม ให้ลูก โยงครับ สามสีมาเนี่ยสามสีมาเนี่ย อ่ะ สามสี โยง พี่วัว ดาว ตัวเล็ก แม่แดง น้ำตาลลูกรักของแม่ มา กินขนมลูก ลูกรักของแม่อ่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก สามสี แม่แดง ตัวเล็ก พี่วัว ดาว โยง อ่ะโยง โยง น้ำตาล อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะเก่งมาก อ่ะโยง รอรอรอ พี่วัว ตัวเล็ก แม่แดง ดาว อุ๊ย ดูสามสีตะกะดิโยง อ่ะลูกลูกรักของแม่ ลูกรักของแม่ อาโยง โอ้ยเหนื่อยเราเอาไปสามอันแล้วนะเมื่อกี้ จะเอาให้พี่น้ำตาลอ่ะ มานี่มันสามสี พี่วัว ตัวเล็ก อ่ะแม่แดง ดาว ดาวป่ะ อ่ะแม่ให้โยง อ้าวจะกินกินอย่างนิ่ม อ่ะ พี่น้ำตาล อ่ะ อาโยง โยง เอาป่ะโยงเอาป่ะ อ่ะ โยงอ่ะ แม่ให้ อ่ะอิ่มแล้วเหรอ อุ้ย แม่ให้ลูก เล็ก เดี๋ยวไปแย่งพี่เขานะ เดี๋ยวไปแย่ง อ่ะดาว อ่ะมาเร็วมาหาแม่ดาวดาวดาว ตัวเล็กยุ่ง ยุ่ง อ่ะดูอ่ะมาตรงนี้ อ่ะแม่ให้ลูกคนละสองอันนะคะอ่ะหลังอ่ะ อ่ะนี่แม่ให้อีกอัน แม่รักหนูนะพ่อจะน้ำตานะหลัง <laughs> กินซะลูกกินซะแม่ลูกหูหนูไปโดนอะไรมาเดี๋ยวแม่ใส่ยาให้เนี่ยแม่เอาอาหารเม็ดลงให้แล้วนี่ไง เนี่ย เนี่ยมีสามถุงนี่ไง หูหนูอะนมสดเดี๋ยวค่อยกินขนมเดี๋ยวแม่ใส่ยาให้ ตาลก่อนตาลมานี่มา ตาลหูหนูไปโดนอะไรมาเนี่ย แม่ใส่ยาให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปิดคลิปก่อนยาให้ลูกแล้วนะที่หูเนี่ย เนี่ยแม่ใส่เบตาดีนให้แล้วเนี่ยเนี่ยหูหนูไปโดนอะไรมาเนี่ยแฉะเลยเนี่ย เนี่ยแม่ใส่ให้แล้วนะเออแม่ใส่ยาให้แล้วเออเดี๋ยวก็ดีขึ้นลูก พวกหนูรอขนมอยู่อ่ะ เอาหูหนูก็เป็นเดี๋ยวแม่ใส่ยาให้นมสดเอาไปก่อน อ่ะอ่ะตาลอ่ะ อ่ะไว้อ่ะ อ่ะสามสีอุตส่าห์เดินมาส่งแม่อ่ะ อ่ะ เอาเต้าหู้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ยาให้น้องก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยหูหนูไปโดนอะไรลูกไปโดนอะไรเกี่ยวมาเดี๋ยวแม่เอายาใส่ให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้เละอ่ะอันนี้ของนมสดอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ของตาล อ่ะอันนี้ของเต้าหู้อ่ะ อ่ะ อามาลูก นี่ของมาลูกโอ้เออเออไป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 แม่เอาอาหารอยู่ในนั้นนะมามากินนะลูกเนี่ยเนี่ยกินซะลูกกินซะเนี่ย เนี่ยมาม่าเอาอาหารให้ไปกินข้างในเนี่ยเข้าไปกินข้างในไป กินข้างในเนี่ยเนี่ยขนมอยู่นี่เหรอ กินซะลูกกินซะ อ่ะ ของตาล อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูดิ ดูหูแม่ใส่ยาให้สิเละเทะหมดเออชีวิต อ่ะ อ่ะแม่ไว้ข้างในนะเนี่ยเนี่ย อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เนี่ยแม่ใส่เข้าไปเนี่ย อยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวแม่ใส่ยาให้อีกที ไปแล้วนะ แม่ใส่แผลให้หนูหลายรอบแล้วนะเนี่ยหายไวๆนะลูกเนี่ยแม่ใส่เบตาดีนแฉะๆเลยแล้วนี่ขนมขนมเต็มเลยนะลูกแบ่งกันกินนะเนี่ยเรามาโยนไว้เต็มเลยเนี่ยอาหารเม็ดด้วยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ก่อนเออจุ๋ยจุ๋ยดูดูเต้าหู้สวัสดีเปะสวัสดีค่ะจุ๋ยจุ๋ยลูกหมาเนี่ยอืมอืมนมสดแม่ใส่ยาให้แล้วนะลูกที่หูเนี่ย ใส่เบตาดีนแฉะๆเลยลูกนะเนี่ยที่หูหมอมาหมอมาใส่เบตาดีนให้แล้วนะหายไวๆนะลูกนมสด เนี่ยใส่เบตาดีนให้แล้วค่ะ ไม่รู้ไปโดนอะไรกันมาเนี่ยดูดินมสดกับเจ้าตาลเนี่ย เนี่ยหูเนี่ยต้องไปโดนอะไรบาดมาแน่เลยแม่ใส่เบตาดีนให้แล้วนะแฉะๆเลยเนี่ยเนี่ยใส่เบตาดีนให้แล้วเดี๋ยวก็หาย มาส่งแม่เหรอเข้าบ้านได้แล้วไปลูกไปไปกินอาหารเนี่ยอาหารเม็ดเต็มเลยเนี่ยมาวางไว้ให้เนี่ย ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านพาลูกเข้าบ้านได้แล้วลูกไปหายไวๆนะลูกแม่ใส่เบตาดีนให้แล้วนะนมสดหายไวๆนะลูกเต้าหู้ดีไม่มีแผลเลย ไปเข้าบ้านลูก เนี่ยไป อืมไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านได้แล้วอ่ะไว้ไปเอาขนมแล้วเข้าบ้านไป เข้าบ้านไม่ได้แล้วมาส่งแม่ลูกเออเออ มืดตื้อเลยเพื่อนๆมืดตื้อเลย ห้าทุ่มจะครึ่งแล้ว แม่ไปแล้วลูกคุณรักษาลูกไปเข้าบ้านพาลูกเข้าบ้านไป